พระรูปที่ 7สัมผัสสยอง หลังจากที่เรียนจบในคณะบัญชีของมหาวิทยาลัยในตัวจังหวัด ผมได้ยื่นใบสมัครงานในตำแหน่งนักบัญชีของศูนย์การค้าวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลบ้าน คุณพ่อของผมเสียไปตั้งแต่ที่ผมยังเด็ก แม่จึงเป็นคนที่เลี้ยงดูผมด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด ผมได้เห็นเวลาที่คุณแม่ต้องทำงานหลายที่ ใครใช้ใครจ้างอะไร คุณแม่ก็รับทำทุกอย่าง เพื่อหาเงินมาส่งเลี้ยงดูผม ซึ่งผมรู้ดีว่ามันเหนื่อยมันหนักขนาดไหน ยิ่งคุณแม่ท่านมีอายุมากแล้ว ผมก็ไม่อยากให้ท่านต้องอยู่คนเดียว เลยเลือกที่จะทำงานไกลบ้าน เพื่อที่ว่าจะได้มีเวลาดูแลคุณแม่ เพื่อว่าท่านป่วยไข้หรือเจ็บป่วยอะไรก็จะช่วยดูแลได้ ในตอนเช้า ผมจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ตอนตี 5เพื่อที่จะได้ตื่นขึ้นมาช่วยคุณแม่หุงข้าวทำกับข้าว เก็บดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้มาจัดเป็นช่อเล็กๆสำหรับเตรียมตัวใส่บาตรในตอนเช้ากับคุณแม่ ผมจะอาบน้ำแต่งตัวแล้วรอเวลาที่พระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน นั่งรอตรงม้าหินอ่อนที่จัดเตรียมเอาไว้สำหรับวางของใส่บาตร ซึ่งแม่จะดูมีความสุขเอามากๆที่ผมมารอใส่บาตรพร้อมกับท่านทุกๆวันก่อนไปทำงาน พระที่วัดในละแวกบ้าน มีพระค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับต่างจังหวัดที่ไม่ได้โด่งดัง ในทุกๆวันจะมีพระเดินเรียงแถวกันมาออกบิณฑบาต7 รูป ซึ่งจะประคองมือของคุณแม่ค่อยๆใส่บาตรทีละรูป คอยส่งถุงกับข้าวให้ท่าน ตามด้วยช่อดอกไม้เล็กๆหลังจากใส่บาตรในตอนเช้าเสร็จผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆซึ่งเป็นของพ่อออกไปที่ทำงาน ซึ่งเพื่อนที่ทำงานก็มักจะถามผมว่า ทำไมไม่ซื้อรถคันใหม่สักที รถคันนี้มันทั้งเก่าทั้งโทรมดูแล้วมันไม่เท่ เอาแต่ขี่รถเก่าๆแบบนี้สาวที่ไหนจะมาหลงมอง ซึ่งผมก็ทำได้เพียงตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มไม่ได้ตอบอะไร ถึงแม้ว่าใจจริงก็เคยคิดอยากจะได้คันใหม่อยู่เหมือนกัน แต่แม่มักจะสอนเสมอว่า ให้ผมเป็นคนมัธยัสถ์ประหยัดอดออม สิ่งของทุกอย่างมีค่ามีราคา อะไรที่ยังใช้งานไม่ได้ไม่ได้เสียไม่ได้พังก็ใช้มันไปก่อน ถึงมันจะไม่ได้สวยไม่ได้เท่แต่มันก็ยังใช้งานได้ ถ้ามัวแต่ซื้อของที่ไม่จำเป็นตามแฟชั่น มัวแต่ซื้อของตามคนอื่นทั้งที่ของที่เรามีอยู่มันยังใช้งานได้ดี แบบนั้นมีแต่จะจนลง เพราะแฟชั่นมันก็มีออกมาเรื่อยๆซื้อตามยังไงก็ไม่หมด วันนี้ซื้อมาเป็นของใหม่ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนก็มีรุ่นใหม่ออกมาอีก ของที่เราเพิ่งซื้อไปมันก็จะกลายเป็นรุ่นเก่า ถ้าหวังจะซื้อของเอาเท่เอาสวยเอาไว้อวดคนอื่น ก็มีแต่จะต้องซื้อตามกันไปไม่มีจบสิ้น เพราะอย่างนั้นผมก็เลยไม่ได้สนใจ ว่ารถที่ใช้มันจะเป็นรถเก่าของพ่อเพราะมันยังใช้งานได้ดีอยู่ มันตรวจเช็คมันซ่อมมันบ่อยๆก็ไม่มีปัญหาแล้ว ในช่วงเย็นหลังเลิกงานผมมักจะกลับบ้านในทันทีไม่แวะที่ไหน เพื่อที่จะมาช่วยคุณแม่จัดเตรียมอาหารเย็น เมนูมื้อเย็นวันนี้เป็นไข่เจียวชะอมกินกับน้ำพริกกะปิ ต้มจืดตำลึงวุ้นเส้นใส่เต้าหู้อ่อน ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ ไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าได้กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องกินของหรูของแพงมีแค่นี้ก็สุขใจมากพอแล้ว หลังกินข้าวคืนนั้น คุณแม่มีเรื่องเล่าให้ผมฟัง เป็นเรื่องที่แม่ได้ยินมาจากคุณป้าข้างบ้านอีกทีหนึ่ง เกี่ยวกับพระที่มาบิณฑบาตในตอนเช้า ป้าข้างบ้านบอกคุณแม่ว่าพระจะไม่มาบิณฑบาต3 วัน ตอนเช้าไม่ต้องเตรียมของใส่บาตร เพราะเมื่อช่วงสายๆที่พระกำลังเดินกลับวัดกันหลังจากบิณฑบาต อยู่ๆก็มีรถเก๋งทะเบียนต่างจังหวัดขับมาด้วยความเร็วสูง แล่นหักเข้ามาในช่วงหัวโค้งซึ่งเป็นทางที่พระท่านเดินกันอยู่ พอคนขับเห็นว่ามีพระเดินอยู่ ก็เหยียบเบรกเสียงดังลั่น เสียงเบรกดังแว่วมาจนถึงบ้านผม ในตอนที่แม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ตามมาด้วยเสียงโครมชนดังสนั่น รถเก๋งคันนั้น ชนพระรูปที่อยู่ท้ายแถวเข้าเต็มๆร่างของพระรูปนั้นกระเด็นลอยคว้างออกไปไกลเกือบ10 เมตร บนถนนมีรอยดำของยางรถที่เบรกไม่ดำลากยาวเป็นทาง พระรูปที่ถูกชนเสียชีวิตในทันที บาตรในมือที่ท่านถือประคองมาตกแตกกระจาย เศษข้าวเศษอาหารเกลื่อนเต็มถนน แขนข้างหนึ่งห้อยรองแรงเกือบจะขาด แขนอีกข้างบิดไปทางหนึ่ง ส่วนขาก็บิดไปอีกทางหนึ่ง ส่วนคอหมุนรอบได้ เรียกได้ว่าหักยับไปทั้งตัว ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่แค่ฟังจากที่คุณแม่เล่าผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมา ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าได้เห็นภาพนั้นขึ้นมาจริงๆจะรู้สึกแย่และเวทนาขนาดไหน หลังจากที่รถเก๋งคันดังกล่าวได้ชนพระเสียชีวิตเขาก็ขับรถหนีไป อาจจะเพราะความกลัวผิดกลัวกฎหมายบ้านเมืองจะต้องติดคุกติดตาราง กลัวว่าตัวเองจะถูกจับได้ แต่กลับไม่ได้กลัวกฎแห่งกรรมเอาซะเลย เพราะผมฟังเรื่องที่แม่เล่าจบผมก็ได้แต่ถอนหายใจ เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกแย่ไปทั้งคืน วันถัดมาในช่วงหัวค่ำ ที่วัดเจ้าศพของพระท่านไว้3 วันก่อนจะทำพิธีเผา ผมพาคุณแม่ไปฟังสวดศพของพระที่วัดรูปที่ถูกรถชนมรณภาพ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มีเสียงพูดคุยบ่นด่าคนที่ขับรถชนแล้วหนีกันไปต่างๆนานา ซึ่งคุณแม่ของผมมางานแค่วันแรกวันเดียว ในวันที่สองกับวันเผาท่านไม่ได้มาเพราะทำใจไม่ได้ หลังจากจบงานศพของพระรูปนั้น คุณแม่ก็ออกมาใส่บาตรตามปกติ แต่ความสะเทือนใจก็ยังคงมีอยู่ ผมเตรียมของใส่บาตรจัดแจงเอาไว้รอท่าอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนตัวประจำที่หน้าบ้าน พาคุณแม่ไปนั่งรอ แต่ผมรู้สึกปวดท้องก็เลยวิ่งกลับเข้าบ้านเพื่อไปปลดทุกข์ พอผมทำธุระจนเกือบเสร็จก็ได้ยินเสียงของคุณแม่ร้องตะโกนเรียกผม
พระมาแล้วลูก พระมาแล้ว มาเร็ว มาใส่บาตรพระท่านกัน
ผมรีบทำอะไรให้เสร็จ แล้วเดินออกไปตามเสียงเรียกของแม่ มองเห็นพระสวมจีวรสีส้มหม่น เดินอุ้มบาตรเรียงแถวกันมาจากที่ไกลๆผมนับได้7 รูป หรือว่าจะมีพระจากวัดอื่นย้ายเข้ามาแทนพระรูปที่7ที่ท่านได้มรณภาพไป ผมมองดูขบวนของพระท่านเดินเลียบรอบไปตามริมถนน ใกล้ถึงหน้าบ้านของผมเข้ามาเรื่อยๆแม้จะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ผมก็เดินไปที่โต๊ะไม้หินอ่อนที่คุณแม่นั่งอยู่เพื่อเตรียมตัวใส่บาตร ทำให้ผมเริ่มมองเห็นพระแต่ละรูปได้อย่างชัดเจน ผมประคองมือของคุณแม่ตักข้าวใส่บาตร ตามมองพระแต่ละรูปไปเรื่อยๆ จากรูปแรกไปจนถึงรูปที่7 พอมาถึงรูปที่7ผมก็ถึงกับมือสั่นช็อกจนลืมหายใจ เมื่อเห็นว่า พระรูปที่7นั้นจีวรสีส้มหม่นเปื้อนเปรอะไปด้วยคราบเลือดสีน้ำตาลเข้ม มันเป็นรอยคราบเลือดแห้งเกลอะกรังดูเหมือนกับจีวรถูกย้อมฝา ขาทั้งสองข้างหักบิดผิดรูปตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปจนถึงหัวเข่า มองเห็นเนื้อกระดูกสีขาวโผล่ออกมาจากรอยหัก แขนที่อุ้มประคองบาตรข้างขวาหักฉีกขาดห้อยรองแรงตรงช่วงข้อศอก มีเนื้อกับเส้นเอ็นยึดติดอยู่ดึงท่อนแขนไม่ให้หลุดออกจากกัน แขนอีกข้างหักพับตรงข้อมือ พระรูปนั้นพยายามใช้รักแร้หนีบประคองบาตรที่แตกออกเป็นสองส่วน ภายในบาตรเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง และที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ส่วนใบหน้าที่ครูดแหว่งหายไปหลายนิ้วจนมองเห็นเนื้อสมองภายในกะโหลก เพียงแค่มองดูได้แป๊บเดียวผมก็รู้ได้ทันทีว่า พระรูปที่7คือพระรูปเดียวกันกับที่ถูกรถชนไม่ผิดแน่ ท่านได้มรณภาพไปตั้งแต่ที่ถูกรถชนเมื่อ3 วันก่อน แล้วสิ่งที่ผมเห็นนี้คงเป็นวิญญาณของท่านที่ยังออกเดินบิณฑบาตอยู่เหมือนเช่นเคยที่ทำเป็นกิจวัตรเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่ของผมใส่บาตรถึงแค่พระรูปที่6ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครมองเห็นพระรูปที่7เหมือนกับที่ผมเห็นเลยสักคน แล้วก็เหมือนกับว่าพระที่ตายแล้วตนนั้นจะเริ่มรู้ตัวว่าผมมองเห็นท่าน เพราะสายตาที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดสีแดงที่จ้องมองมาก็เหมือนกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง หลังจากใส่บาตรพระครบทั้ง6รูป ผมก็ประคองแม่นั่งลงคูเข่าเพื่อรับพร มือของผมสั่นรัวพยายามทำเป็นมองไม่เห็นพระรูปนั้น ผมนั่งก้มหน้าพนมมือ ใจก็อยากจะเร่งให้พระให้พรเสร็จไวๆผมใจสั่นมือสั่นแต่ก็กลั้นใจอดทนรอ จนกระทั่งพระท่านให้พรเสร็จ รอจนขบวนของพระท่านเดินจากไป โยม โยม เสียงแหบพร่าร้องเรียกผม พร้อมกับมือขวาที่ห้อยร่องแร่งหวิดขาดวางแต่ลงบนไหล่ของผม ทำเอาผมสะดุ้งเฮือก แม้ขบวนของพระทั้ง6รูปจะเดินออกไปแล้ว แต่พระรูปที่7ยังคงยืนอยู่ด้านหน้าผม ผมตอบรับท่านกลับไปเสียงสั่น ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองขึ้นไป 56อย่าลืมซื้อล่ะ เอาเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ซะ อาตมาเห็นว่าโยมเป็นคนกตัญญู ดูแลแม่เป็นอย่างดี อยากให้โยมได้รับอะไรตอบแทนบ้าง หลังจากพูดประโยคนั้นจบ พระรูปที่เจ็ดก็เดินลากขากระเพลกตามขบวนพระก่อนที่จะหายไป ผมจำเลข56ที่ได้ยินจากผีพระรูปนั้นได้แม่น มือทั้งสองข้างยังคงสั่นระริกไม่หยุด ในเช้าวันนั้นเอง หลังจากใส่บาตรกับคุณแม่เสร็จ ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซคันเก่าออกตระเวนหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขท้าย56เดินหาไปทั่วตลาด กว้านซื้อมาทั้งหมดเท่าที่จะพอหาได้ ผมหมดเงินไปหลายพันบาทเพราะซื้อสลากมาหลายสิบใบ จนคนในตลาดต่างแปลกใจว่า ทั้งที่ผมเป็นคนไม่เล่นการพนัน ไม่เคยเล่นหวยเลยสักครั้ง มาวันนี้ทำไมถึงได้ซื้อสลากกินแบ่งมากมายขนาดนั้น จนกระทั่งมาถึงวันหวยออก ผลสลากออกรางวัลเลขท้าย2ตัว56อย่างที่พระรูปนั้นบอก ผมถูกรางวัลได้เงินมาหลายหมื่นเพียงพอที่จะซื้อรถมอเตอร์ไซคันใหม่ที่เล็งเอาไว้ แถมยังมีเงินเหลือใช้อีกบางส่วน เพราะอย่างนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าการเป็นคนกตัญญูและหมั่นทำความดี ในสักวันหนึ่งย่อมต้องมีคนเห็นความดีอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าคนจะไม่เห็น แต่ผีคงจะเห็นในสักวันหนึ่ง แล้วหลังจากวันนั้นที่ผมเจอผีพระท่าน ผมก็ไม่เคยเห็นพระรูปที่เจ็ดรูปนั้นอีกเลย หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง